สวัสดีจากอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกครับทุกคน ข้างหน้านะครับคือถนนสามสิบสามนะครับสุวรรณศรครับทางขวาไปนครนายกนะครับอำเภอเมืองส่วนไปทางซ้ายนะครับจะเป็นทางเลือกนะครับระหว่าง ถนนสามสิบสามสายเก่านะครับคือแฉลบไปทางซ้ายนะครับซึ่งมันคือถนนหลักเมื่อแต่ก่อนหน้านี้นะครับส่วนถ้าไปทางขวานะครับจะเป็นสายหลักในณตอนนี้นะครับนั่นก็คือถนน สุวรรณศรหรือสามสิบสามสายใหม่ครับ เราผ่านหน้าที่ว่าการอำเภอปากพลีนะครับ สถานที่ราชการนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็มีธนาคารพาณิชย์นะครับ เป็นอำเภอเล็กๆนะครับที่อยู่ติดกับตัวอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกเลยครับ บางทีแยกไม่ออกว่าตรงไหนเป็นพื้นที่อำเภอปากพลีหรือตรงไหนเป็นพื้นที่อำเภอเมืองนครนายกกันแน่นะครับ ติดกันไปหมดเลย แต่ถ้าเข้าลึกๆไปนะครับตั้งแต่ตอนต้นคลิปแล้วก็ถอยหลังกลับไปนะครับอันนั้นชัวร์อำเภอปากพลีแน่นอนนะครับก็คือบริเวณอ่างเก็บน้ำน้ำตกวังม่วงบ้างอะไรบ้างนะครับวังบอนนะครับอันนั้นเป็นพื้นที่ ที่เป็น มรดกโลกเขาใหญ่นะครับ อำเภอปากพลีแน่นอนขึ้นไปถึงนู่นครับน้ำตก เหวนรกนะครับที่สูงสูง ก็ยังเป็นนครนายกอยู่ยังเป็นปากพลีอยู่นะครับ ข้างหน้านะครับจะเห็นแยกชัดเจนเลยซ้ายกับขวานะครับ ถ้าตรงซะทีเดียวไม่ได้ครับชนต้นไม้นะครับ ซ้ายคือถนนสุวรรณศรสายเก่านะครับ ขวาก็คือถนนสุวรรณศรสายใหม่นะครับสายใหม่นี่จะไปแฉลบกับอำเภอเมืองปราจีนบุรีนะครับ นี่ครับป้ายบอก สายหนองชะอมนะครับหมายความว่า เป็นตลาดผลไม้หนองชะอมนะครับบริเวณ แยกสามเป็นจริงๆสี่แยกนะครับเล็กๆนะครับจริงๆถ้ามองด้วยสายตาจะเป็นสามแยกนะครับมีไฟแดงด้วย แยกหนองชะอมนะครับเลี้ยวขวาก็คือไปที่ศูนย์ราชการจังหวัดปราจีนบุรีนะครับตรงไปเรื่อยๆก็เป็น อำเภอเมืองปราจีนบุรีครับซึ่งคลิปของถนนที่เล่านี้นะครับก็คือคลิปที่ พูดถึงถนนสุวินทวงศ์นะครับกับถนนต้นถนนสามหนึ่งเก้า น่าจะย้อนไปสักหนึ่งสัปดาห์นะครับจะเห็นคลิปนี้ คลิปที่เป็นจุดเริ่มต้นจากสามแยก เรียกสามแยกแล้วกันเนาะจริงๆมันสี่แหละแต่ว่าเล็กๆนะครับมีไฟแดง จากหนองชะอมนะครับเป็นจุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุดของถนนสุวินทวงศ์จากกรุงเทพนะครับมาสู่ที่นี่ ถ้านับไปทางนี้ก็เป็นเริ่มต้นของสามหนึ่งเก้านะครับสุวินทวงศ์ขาย้อนกลับไปนะครับ ย่านการค้าต่างๆทางนี้แต่ก่อนนี้เฟื่องฟูมากนะครับ มีโดยเฉพาะตรงที่ตลาดขายพืชผักผลไม้หนองชะอมนะครับ มีชื่อเสียงมากนะครับ เป็นจุดร่วมนะครับ ระหว่างอำเภอปากพลีและนครนายกกับ อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เป็นเขตแดนกันนะครับ รู้สึกเคยเข้าไปในหมู่บ้านหนึ่งซึ่งตรงนั้น ขาซ้ายอยู่ปราจีนขาขวาอยู่นครนายกครับ <laughs> เป็นแบบนั้นเลย มีเขต ปักปันเขตแดนกันอยู่ตรงนั้นนะครับ หมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละ เป็นคนสองจังหวัดในเวลาเดียวกันนะครับ ชาวบ้านตรงนั้น พูดถึงว่าความซบเซาใช่ครับ ตอนนี้ถนนสุวรรณศรสายใหม่เกิดขึ้นมา ร้านรวงต่างๆก็จะย้ายไปทางโน้นนะครับ เพราะว่ารถผ่านเยอะกว่า แล้วทางนี้เป็นสายเก่าก็จะกลายเป็นถนนรองนะครับ สายรองที่จะไปกบินทร์บุรีประจันตคามนั้นนะครับ ถ้าใครจะมุ่งไปสระแก้วก็คือไปทางสายใหม่ ถ้าคนที่รู้จริงๆนะครับ มาสายเก่าเร็วกว่าไปสายใหม่นะครับ เพราะว่าแทบจะไม่ค่อยมีไฟแดงแล้วก็ไม่ค่อยมีรถสวนนะครับ เป็นสองเลนสวนก็จริงแต่ทำความเร็วได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ติดไฟแดง สายใหม่จะมีไฟแดงหลายแยกนะครับ อันนี้ผู้รู้จริงๆในพื้นที่ถึงจะรู้ถึงจะเข้าใจนะครับว่าทำไมสองเลนสวนถึงเร็วกว่า ทางตัดใหม่ ซึ่งมีมีหลายเลน ทั้งปั๊มน้ำมันทั้งกิจการต่างๆทางนี้จะดูจะดูซบเซานะครับ ร้านขายต้นไม้ด้วย ก็มีหลายร้านหลายกิจการนะครับที่ต้องย้ายไปอยู่ถนนสุวรรณศรตัดใหม่นะครับ คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้แล้วครับไปจนถึงแยกไฟแดงนะครับ ตรงบริเวณทางขวามือของจุดที่เป็นไฟแดงก็จะเป็นตลาดผลไม้ หนองชะอมครับ ก็ยังมีความคึกคักพอสมควรอยู่นะครับแต่ก็ไม่ถึง กับช่วงก่อนหน้าที่จะมีการตัดถนนสุวรรณศรสายใหม่นะครับ คนที่รู้ก็จะแวะเวียนมาซื้อหาสินค้า ผลไม้รากไม้นะเป็นของฝากเช่นเดิม เจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับสำหรับคนเก่าคนใหม่นะครับขอบคุณครับ